สวัสดีค่ะ วันนี้มานะคะ ท่านางแนวเอาพี่เปาเอาพี่เปาพี่เปาว่าไงเอาเข็นน้อง
ชิว
สั่งภาพเนี่ยเออ
โอ้ยโอ้ย
รถนะคะรถนะคะ พี่เปา รถรถรถ โอ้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  ขอน้องสิหัก เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่เปาไปเอาจักรยานพี่เปามาก่อน <laughs> นี่ครับจักรยานพี่เปา มาครับพี่เปาอู้ดูดิครับ โอ้ อย่าอย่าออกถนนอย่าออกถนนรถกำลังมา ชิดขวา
Two, three.
อ่าชิดซ้ายพี่เปาชิดซ้าย ไปครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ครอบครัวสุขสันต์ครับ อันนี้รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องอะไรนักหนาก็ไม่รู้ พี่เปาชิดซ้ายครับพี่เปา เขาแก่บ้านไปยงก่อนเดี๋ยวไปเอากล้องก่อน ได้แสงกำลังสวย วันนี้เธอเป็นเด็กดีนะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาพี่เปา bye bye เอาพี่เปา bye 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 ไปบ้านยายยงก่อนมาทางนี้ bye bye